สนามหลวงสวนสร้าง กับ ขัวข้ามน้ำหุ่งกับบ่ไกลกันเพราะใดพี่น้อง อ่าประมาณมงอ่าร้อยกว่าเมตรนี่แหละ นี่ขัวข้ามน้ำหุ่งอะนะ เดี๋ยว Bounyoo สิพาทุกคนไปอัปเดตเนาะเกี่ยวกับอ่าสถานการณ์น้ำหุ่งอ่าที่ขึ้น อ่ามื้อเช้านี้เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นตาตกอกตกใจหลาย น้ำขึ้นเกือบล้นฝั่งพี่น้องตอนเช้านี้นะแต่ว่าตอนแรกนี้สถานการณ์สิเป็นแนวใดเดี๋ยว Bounyoo สิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะสิพาทุกคนไปเบิ่ง อันนี้เป็นสวนสนามหลวงเนาะสวนสนามหลวง อ่าแล้วก็ขัวข้ามน้ำหุ่งจุดอ่าบ้านนาไฮ ซี่เมืองก็จะอยู่หันพี่น้องเดี๋ยวเราขี่รถไปเบิ่งเลยกันเลย อ่าไปเดินทาง อ่าไป โอเค พี่น้องเนาะ ปรับกองแป๊บนึงพี่น้องเอ้ยรู้สึกว่ากองบ่แจ้งเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราขี่ไปเบิ่งนำกันเลย ไปอัปเดตเบิ่งว่าสถานการณ์น้ำ เนาะที่เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮง อ่าปัจจุบันนี้มัน ลงหรือว่าขึ้นซ้ำได้พี่น้องเนาะลองไปเบิ่ง อ่าบ่ห่างกันปานใดนี่เห็นแล้วน้ำหุ่ง เด้ ในที่สุดเราก็ฮอดน้ำหุ่งแล้วพี่น้อง ฮอดน้ำหุ่งแล้ว อ่านี่เด้น้ำหุ่งโอ้ภาพคือมัว อ้าวนี่เด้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  เดี๋ยว Bounyoo สิพาทุกคนไปสังเกตเบิ่งเนาะว่าอ่าน้ำที่มัน ล้นฝั่งมื้อเช้านี้มันเป็นอะไรมันจะขึ้นจะลงเห็นบ่ อ่าบรรยากาศโดยรวมก็สิประมาณนี้ หลายคนก็เข้ามาเบิ่งได้พี่น้องมาเบิ่งมาสังเกตเบิ่งสภาพน้ำเนาะ อ่ามาสังเกตเบิ่งสภาพน้ำว่ามันปกติบ่หรือว่าเป็นตาคนเครื่องคนของนี่บ่จังซี่นะ อ่า Bounyoo สิพาทุกคนขี่อ่ารถลงไปลุ่มพุ่นแหละเนาะรถลงไปลุ่ม อ่าอันนี้มันโดยรวม เนาะขัวข้ามน้ำหุ่ง จุดบ้านซี่เมืองบ้านนาไฮ เบิ่งจอดลงนี้แป๊บนึงก่อนเนาะพี่น้องเนาะจอดนี้แป๊บนึงก่อน อ่า นี่เด้มื้อเช้านะพี่น้องเด้ มื้อเช้านี่น้ำขึ้นพูน ล้นนั่นแหละว่ะเกือบเกี่ยมล้นแล้วว่ะ เนาะตัวนั้น นั่นน่ะ ล้นแล้วเด้มื้อเช้าน้ำขึ้นไปถึงไล่อยู่ถึงแล้วเด้ อ่าตอนช่วยประมาณโมงสิบเอ็ด สิบสองโมงอะนะตัวนี้ก็เพียงครอบลิตรตัวนี้นะน้ำขึ้นนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ลดลงไล่แล้วเนาะลดลงไล่แล้ว อ่าก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเนาะเป็นสัญญาณที่ดี บรรยากาศอ่าโดยรวมก็ดีหลายเนาะพี่น้องเนาะ อ่าฝนก็รู้สึกว่ายังย่อยๆอยู่ อ่า แน่มิสเตอร์คิง ซี แอล <laughs> เห็นบ่ ฝนก็สิย่อยๆอยู่ บ่ บันทึกวิดีโอ นี่นะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติก็งามไร มื้อนี้ สถานการณ์น้ำหุ่งเนาะปัจจุบันนี้ถือว่าอ่าน้ำหุ่งลดลงพี่น้องลดลงแล้วพี่น้องอ่าอยู่บ้านไกลเฮือนเคียงนี่ก็ถือว่าดีอกดีใจเนาะดีอกดีใจคือมื้อเช้านี้มีหลายครอบครัวนี่ขนเครื่องหนีเลยเนาะโดยเฉพาะแม่นอยู่บ้านถิ่นศรีเมืองหรือว่าบ้านบุงบ้านถิ่นที่บ่อนเคยท่วมเนาะที่บ่อนเคยท่วมเขาเจ้าก็ได้กะเกียมเครื่องของแล้วก็เอาออกไปไว้บ่อนสูงแล้วว่าซั่นซะ อืมตอนนี้ก็แม่นบรรยากาศตอนแลงเนาะบรรยากาศตอนแลงแต่ว่าน้ำนี่น่าจะลดลงประมาณมุงอ่า เจ็ดแปดสิบ เซนแล้วพี่น้อง เจ็ดแปดสิบ เซนน่าจะได้ แต่ว่ามื้อค่ำนี้ก็บ่แน่ใจว่ามันจะมีท่าเอียงตกมาอีกบ่ สบายดีอ้าย <laughs> ผู้สาวอยู่ในรถเด้เมื่อกี้นะ <laughs> นี่เพราะว่าสิมีท่าเอียงหลุดลงเอออันน่ะตกลงมาอีกบ่เพราะว่าทางเหนือพุ่นรู้สึกว่ามันมันตกหลายเด้ เนาะมันตกหลาย ตามการแจ้งของอันน่ะ พี่น้องอยู่เมืองไชยสถานน่ะนะ เนาะ ขั้วคาดแล้วบ่ฮะขั้วข้ามไปเหนือน่ะ ฮะ ขั้วข้ามไปฮงซ่าน่ะ
ข้ามดีวะ
เออ
เอาเห็นคลิปลงครับคาดแล้ว
คาดเนาะไปบ่ได้แล้วเนาะ สองห้าทางแก้ไขแล้ว อ่า นี่แหละพี่น้องเนาะเกี่ยวกับสภาพปีกายเนาะว่าเรื่องถ้าปีกายนะปีกายนี่ยืนยืนอยู่นี่เบื้องนี่นะ ตัวนั้นลังแป้พุ่นนะพี่น้องเอ้ยน้ำนะ ลังคาพุ่นนะ เฮ็ดจังได๋มันยังสิเหลือเนาะ ลังคาพุ่นนะหาอาหารตัวนั้น ตัวนี้ก็เหลือแต่ขั้วนี่แหละตัวนี้เบื้องทางนี้ไป อ่า <laughs> ให้ครบแปดนาทีก่อน <laughs> เออบันทึกคลิปไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ เออ ยิ้มเปื่อยเปื่อยผู้ใดเห็น ผู้ใดเห็นก็ยิ้มเปื่อยเปื่อยได้เข้ากล่อง <laughs> โอ้ย แต่ว่าสังเกตเห็นนั่นอันนั้นไม้ยังไล่ลงมาอยู่เลยเฮ้ย ค้อนไม้นะยังไล่ลงมาอยู่ อันนี้เห็นบ่ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิไล่ขึ้นคือเก่าบ่หรือแนวใดเนาะสังเกตเห็นค้อนไม้ก็ยังไล่ลงมาอยู่ เพิ่นมีมาอาลาขีดไม้อยู่ลุ่มพี่น้องไม้อยู่ขั้วอยู่ลุ่มนี่แหละบุญโย อ่าบ่ได้ไปเนาะเอาไว้คลิปต่อไปเดี๋ยวบุญโยสิไปบันทึกใหม่เนาะบันทึกให้พี่น้องได้เบิ่งใหม่ เกี่ยวกับสภาพ น้ำ เนาะเกี่ยวกับสภาพน้ำ อ่า นี่ตอนนี้บุญโยอยู่กับมิสเตอร์คิง มิสเตอร์คิงซี
สบายดีสบายดี
แอล <laughs> เออ
สบายดีเนาะอ่าวันนี้มีโอกาสดีมา เจอกับ Bounyoo อ่าบันทึกการเดินทางเนาะหรือว่า Bounyoo Channel เนาะ
อ่า Bounyoo Channel
มาเบิ่งติดตามสถานการณ์น้ำ เออน้ำหุ่งอยู่ที่ขั้วบ้านนาไฮเนาะ อ่า
ที่ว่าที่ว่าลดลงแล้วเนาะ
แม่นลดลงหลายแล้วมื้อเช้านี่โอ้ล้นฝั่งแล้วเลยมื้อเช้านี่นะก็น่าเป็นห่วงอยู่คนล้นเช้านะเนาะ
อ่า อ่า
ก็ฝากทุกคนติดตามกันอ่าว่าสิเป็นอะไรเนาะ อ่าเอา อ่า
มันลบกันบ่ได้โอ้เนาะ <laughs> เอาเอาขอบใจพี่น้องบุญโยขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก็เนาะเอาไว้อ่ามื้อหน้าโอกาสหน้าเดี๋ยวบุญโยสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่อ่าขอบใจขอบใจ
เป็นอะไร จบแล้ววะจบแล้วที่ ยังบ่